สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับวันนี้ก็ ให้รถ เครนรถเฮฟนะครับ มายก เรียกว่า โครงของแทงน้ำนะครับ อันนี้ จะใส่ถัง200 2,000 ลิตร อันนี้ก็ประสบปัญหาครับรถติด ก็จะยกลงตรงนี้ก่อนหน้างานอยู่นู่นครับ ไม่ถึง เพราะว่ารถ เครนนะมันหนักเครนนะ เครนหนักมันหนักมาก แค่รถไถนี่ก็เป็นร่องเลยครับ เดินมาเมื่อกี้ อ่ะเรามาดูกัน เครนนี้เขาก็ <laughs> มาจากบ้านทำนบนะครับ